2569กินอิ่มแล้ว บ่าย 2:15 นาที เห็นว่าเห็นภูเขาข้างหลังว่ายังสวยเลย เนี่ยมีอ่างเก็บน้ำนะ อาหารอร่อยมาก แต่รอ1 ชั่วโมง ผมบอกว่ามันอร่อย
รับประทานอาหาร
ผมบอกว่ามันอร่อย
กลางวัน ที่อำเภอบ้านคา
ป่าอร่อยมากเลย
จังหวัดราชบุรี
หมูป่ามันเผ็ดอะโคตรอร่อยเลย
รอ1 ชั่วโมงนะ
นุ่ม
กว่าจะทำอาหารเสร็จ
กรอบ
ร้านอาหารอยู่ริมบึงน้ำ
ตาสีก็อร่อย
เขาเรียกเขาฟูจีบ้านคา
กินทอดกระเทียมหมดเกลี้ยงเลย นี่ดูกินนี่ เหลือกระดูกนิดเดียวเอง
เขาฟูจีบ้านคานะ
ไปดีกว่า
กินหมดแล้วถึงจะถ่าย
บาย
หมดไปคนหนึ่งไม่ถึง200
นี่
เห็นเปล่าเห็นอ่างน้ำเปล่า
น้ำ บึงน้ำอ่ะ
โน่นโน่นโน่นเห็นเปล่าภูเขาสูงๆเขาเรียกภูเขาฟูจี
ภูเขาอ่ะนี่ เขาฟูจิเขาบอก บ้านคา อำเภอบ้านคาราชบุรี
ราชบุรีนะ
ที่ 3
เลยส่วนครึ่งไปอีก
มกราคม 2569
วันที่3 มกราคม 2569
แล้ว 1 ชั่วโมงครึ่ง
บรรยากาศสุดยอดอ่ะแต่รอนานมาก รอ1 ชั่วโมงพอดีเลยอ่ะ แต่ก็เร็ว ทำเสร็จ ทุกอย่างเลยที่สั่ง ไปกัน
นี่ข้างล่าง
ไป 8 คน
ชัด
พร้อมคนขับรถตู้ นักท่องเที่ยว 7คนขับ1
เท่าไหร่ ฮะ อะไรนะ
ห
1,290
มดไป 1,300 8 คนหมดไป 1,300
หมดไม่ถึง 200เลย 8 คน
ทุกวันเลยทุกมื้อเลยเรากิน มื้อละ1,300มื้อละ1,300ถ้ากินร้านอ่ะ
เออมันถูกวะ
ไม่ได้มีเนื้อไงถ้ามีเนื้อก็ ใส่หมูถ้ามีเนื้อเนื้อ
ไอ้ นักการเท่าไหร่
สอง เห็ดโคนอะ28
เออก็บอกแล้ว
เห็ดโค
ก็ยังว่า500เลย
นผัดน้ำมันหอยอร่อยมากเลย จานละ 280
ว่า ไอ้โคโลเป็นพัน
บานเลยล่ะจานเบลเลอร์เลย
ก็ยังว่า 500เลย 280เอง โอ้ยหมูป่าหมูป่า
หมูป่าผัดเผ็ดก็อร่อย
ฮะอันนั้น
กรุบกรุบเลยไม่มีเหนียว
หมูป่าจานเท่าไหร่
พี่ให้ไป2,000น้องคืนมา2,700
<laughs> หมดกัน
ที่จริงต้องทอน700ทอนแบงค์2,000ไม่
หมูป่าอะไรวะ
ให้ไป2,000
หมูป่า150เอง จานเบลเลอร์เลย
บานเลยละหมูป่า
เอาหมูมาจากไหนนครปฐมมา
อยู่แค่นี้อยู่แล้วพี่
เงินมันมีไม่ถึง5เดือน
เหรอ โอ้ยอร่อยมากเลยกรอบกรุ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 บเลยหนังมันอ่ะ
ก็ทอนให้จริงเหรอ
เบอร์จริง
ก็ทอนมาเหรอ
เบอร์จริง
ไม่กันถือรวม
แบงค์พันสองใบเหรอ
ให้ไปนั่นแหละคือ บอกแล้วเบอร์จริง
เอ้ยต้องลงลาวสิ ไม่สือให้พ่อเลย
วันหลังก็เลิกถือดิ
เอา
แต่ดูแลตัวเองไม่ได้
เอาปิดเลยปิดวิดีโอ